สวัสดีค่ะ วันนี้มีคนถามเข้ามานะคะว่าระหว่าง Self esteem กับ Self confidence เนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร Yelley ขอทวนอีกนิดนึงนะคะ คือ Self esteem คือความรู้สึกที่เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเราเอง ภาคภูมิใจ เคารพตัวเอง นับถือตัวเอง กับ Self confidence เนี่ยคือความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในการแสดงออก การพูดจา ท่าทาง บุคลิกต่างๆนะคะ ซึ่งคนที่มี Self esteem สูงเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะมี Self confidence สูงด้วย เพราะว่าโดยพื้นฐานทางรากฐานทางจิตใจเขาอะเป็นคนที่มีความมั่นคง มีจุดยืนมีของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยการแสดงออกของเขาก็จะมีความมั่นคงและก็มั่นใจไปในตัว แต่ก็ไม่เสมอไปทุกคนนะคะที่ มีความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในที่ที่มีสปอตไลท์ ก็เลยจะเป็นคนที่อาจจะเก็บตัวหรืออาจจะเป็นคนที่ขี้อายก็ได้เช่นกัน แต่ในขณะที่คนที่มี Self confidence สูงอะค่ะ บางคนก็คือมี Self esteem สูงไปด้วยนะคะ ไปควบคู่กัน แต่ในขณะที่บางคนอะ Self confidence สูง สูงซะจนมันล้นจนมันเลยคำว่ามั่นใจไปแล้วอะค่ะ มันกลายเป็นก้าวร้าวก็มีนะคะ บางคนเนี่ย ขออนุญาตยกตัวอย่างคือตอนสมัยเรียนเนี่ย Yelley มีเพื่อนที่จบจากมดังๆเลยนะคะ แล้วครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวข้าราชการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีหน้าที่การงานแบบดีมากนะคะ แต่เพื่อนคนนี้จะมีลักษณะที่การแสดงออกเนี่ยดูเหมือนมั่นใจ แล้วก็ค่อนข้างออกไปทางก้าวร้าว พูดจาแบบเอ่อ เหมือนเอ่อบางทีออกจะ โชว์โชว์พราวตัวเอง โชว์พราวเรียกโชว์พราวใช่ไหม แล้วก็ค่อนข้างกดคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่จากการที่ Yelley ได้เรียนเรื่องของวิชาจิตวิทยา เราจะรู้เลยว่า วิชานี้สอนให้เราเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นด้วย และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่า พฤติกรรมทุกอย่างมีสาเหตุอยู่เบื้องหลังเสมอนะคะ นี่คือหลักของวิชาจิตวิทยาเลย ดังนั้นเนี่ยเราจึงพยายามทำความเข้าใจเพื่อนคนนี้ว่า เออ อะไรคือพฤติกรรมที่อยู่เบื้องหลังในการแสดงออกของเขา แล้ววันหนึ่งก็มีโอกาสได้ไปบ้านเขาอะค่ะ เราก็พบว่าเขาเนี่ยจะถูกเปรียบเทียบกับพี่น้องคนในครอบครัวเสมอเลย ขนาดเขาเรียนได้เกียรตินิยมอันดับสอง แต่คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยกลับใช้คำพูดว่า ได้แค่ เกียรตินิยมอันดับสองเองเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรู้สึกเหมือนเขาอยู่ในครอบครัว แล้วเขาโตมาด้วยความรู้สึกกดดัน รู้สึกเหมือนไม่เป็นที่แบบไม่เป็นที่หนึ่งของพ่อแม่ ไม่ไม่รู้สึก เหมือนเอ่อยังยังดีไม่พอสำหรับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสร้าง บุคลิกภายนอกเป็นเกราะกำบังทำให้ดูเหมือนตัวเองเนี่ยมี self confidence เวลาแสดงออกพูดจากับคนอื่นเนี่ยก็จะพูดจาออก แนวจะ กดกดข่มข่มคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่พอเราเข้าใจเขาแล้วว่าอ๋อสาเหตุคือเขามีสภาพแวดล้อมมีปัจจัยแบบนี้จึงบ่มเพาะทำให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้ จนจนคือหลีก็เห็นใจแล้วเข้าใจเขานะแต่ก็คือหาจังหวะที่เรามีโอกาสที่เราจะพูดกันได้แบบเปิดอกอะค่ะ คือพอเราสนิทกันระดับหนึ่งแล้วแล้วเขารู้สึกเขาไว้ใจเราแล้วเขาก็รู้ว่าเราไม่เคยคิดที่จะมา เอ่อเรียกว่าอะไรอะแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นอะไรอะเขาอะเขาจะรู้ว่าเอ่อในที่สุดแล้วอะเราไม่ใช่เป็นคนที่คิดแบบนั้นเลยแล้วพอเราได้มีโอกาสพูดเปิดอกกันนะคะเยหลีก็เลย แชร์ให้เขาฟังอะค่ะว่า สิ่งที่เขาทำอะ คนภายนอกอะมองเขาเป็นอย่างไรนะคะแล้วเขาก็ พูดเปิดอกว่าเขาต้องทำแบบนี้เพราะแบบนี้แบบนี้เขาไม่เคยดีในสายตาพ่อแม่เลยนู่นนี่นั่นนะคะเยหลีก็รับฟังเขาอย่างเข้าใจอะค่ะ แล้วก็ ได้อธิบายเขาอะค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะ น่ารักเป็นที่รักของคนรอบข้างได้อีกเยอะเลยโดยการที่เขา หันมา ฝึกในเรื่องของการ เห็นใจและเข้าใจผู้อื่นแล้วก็การแสดงออกแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเราสามารถอ่อนน้อมถ่อมตนได้แล้วก็สามารถแสดงความสามารถได้ด้วยอะค่ะมันไปควบคู่กันได้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อนข้างแบบ คือโอเพนมีอะไรก็คือจะมาคุยแล้วก็ปรึกษากับเยลีตลอดเลยอะค่ะอันนี้ก็คือแชร์ให้ฟังนะคะว่าลักษณะของ Self esteem กับ Self confidence เนี่ยมันเหมือนกันและมันแตกต่างกันอย่างไรค่ะ